คำแพง Channel คลิปต่อไปนี้ สามารถเบิ่งได้ทุกเพศทุกวัย เด็กน้อยเบิ่งได้ผู้ใหญ่เบิ่งดี ผู้ใดที่กำลังนั่งเบิ่งอยู่ผู้เดียว ก็ฝากแชร์ให้คนอื่นเบิ่งนำด้วยนะจ๊ะ
กราบสวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า ต้อนรับรับตอนเข้าสู่ช่องคำแพง Channel จ้า กลับมาพบพ้อกับนางจูนคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า เพิ่มเติมคือมื้อนี้นางจูนจะพาท่านผู้ชมมาเฮ็ดของกินเล่นจ้า ของกินเล่นที่นางจูนพูดถึงในมื้อนี้ก็คือ ปอเปี๊ยะทอดไส้หมูสับจ้า
Wow.
ก่อนที่จะไปชมคลิป นางจูนก็ฝากช่องน้อยๆช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้นางจูนนำแหน่เด้อจ้า บ่เว้าหลายยายห่างจ้า พร้อมกันแล้วเราก็ไปเบิ่งวัตถุดิบที่เราจะใช้ในมื้อนี้กันเลยจ้า
Okay.
วัตถุดิบที่นางจูนจะใช้ในมื้อนี้ก็คือ หมูสับ วุ้นเส้น แครอท แล้วก็กะหล่ำจ้า ที่ขาดบ่ได้ก็คือแผ่นปอเปี๊ยะเนาะจ้า มื้อนี้นางจูนก็จะใช้เป็นแผ่นปอเปี๊ยะสดเนาะจ้า เพราะว่าเราหาซื้อแผ่นปอเปี๊ยะที่เอามาไว้สำหรับเฮ็ดปอเปี๊ยะทอดบ่ได้เนาะจ้า เราก็เอาแผ่นปอเปี๊ยะสดมาประยุกต์ใช้เอาเนาะจ้า ก็สามารถเฮ็ดได้คือกันเนาะจ้า พร้อมกันแล้วเราก็ไปเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกเราก็มาเตรียมผักสำหรับเอามาผัดไส้ของเราก่อนเนาะจ้า นางจูนก็จะหั่นกะหล่ำเป็นชิ้นบางบางแบบนี้เนาะจ้า เราจะใส่กะหล่ำหรือว่าจะใส่ถั่วงอกก็ได้เนาะจ้า ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยเนาะจ้า แต่ว่ามื้อนี้นางจูนจะใส่เป็นกะหล่ำเนาะจ้า เดี๋ยวนางจูนก็หั่นผักก่อนจักคราวแล้วเราค่อยมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปกันเนาะจ้าท่านผู้ชม เอาละจ้า หลังจากที่เราหั่นกะหล่ำเสร็จแล้วเราก็มาหั่นแครอทต่อเนาะจ้า จะฟักฟักแล้วก็ฝานเป็นชิ้นคือจั่งตอนบักหุ่งที่เราใช้ตำบักหุ่งเลยเนาะจ้า เพราะว่าถ้าเราหั่นเอานี่มันก็จะชิ้นใหญ่แหน่จักหน่อยเนาะจ้า นางจูนก็เลยยำเอาเนาะจ้า แครอทนี่จะใส่บ่ใส่ก็ได้เนาะจ้า ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยเนาะจ้า
Okay.
นี่ก็คือผักที่เรา จะนำไปผัดใส่ปอเปี๊ยะของเราในมื้อนี้เนาะจ้า ถ้าเราเตรียมผักเสร็จแล้วเราก็ ไปเฮ็ดขั้นตอนต่อไปกันเลยจ้า เอาล่ะจ้าท่านผู้ชม ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาผัดไส้ปอเปี๊ยะเนาะจ้า เราก็ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยจ้า จากนั้นก็รอน้ำมันร้อน แล้วเราก็ค่อยใส่หมูที่เราเตรียมไว้ลงไปเนาะจ้า
Okay.
เอาล่ะจ้าท่านผู้ชม พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่หมูสับที่เราเตรียมไว้ลงไปผัดให้สุกเลยจ้า เราก็จะผัดจนกว่าหมูจะสุกแล้วเราก็ค่อยใส่วัตถุดิบที่เราเตรียมไว้อย่างอื่นลงไปผัดต่อเนาะจ้า เดี๋ยวนางจูนก็ขอตัวไปผัดหมูให้สุกก่อนจักคราวแล้วเราก็ค่อยมาเฮ็ด ขั้นตอนต่อไปกันเนาะจ้า เอาล่ะจ้าท่านผู้ชม พอหมูสุกแล้วเราก็ใส่ผักที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่ตอนแรกลงไปเลยจ้า ก็ใส่ลงไปหมดเลยเนาะจ้า พอใส่ผักลงไปแล้วเราก็ ผัดให้ผักกับหมูเข้ากันดีเนาะจ้า เอาล่ะจ้าท่านผู้ชม พอผักกับหมูเข้ากันดีแล้วเราก็ใส่วุ้นเส้นที่เราเตรียมไว้ลงไปผัดนำกันเลยจ้า พอเราผัดทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราก็มาเริ่มปรุงกันเลยจ้า ก็ใส่ผงปรุงรส หมูลงไปจ้า หรือว่ารสดีนั่นเนาะเองเนาะจ้า จากนั้นก็ใส่น้ำมันหอยลงไปจ้า ก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวเนาะจ้า จากนั้นก็ตามด้วยน้ำปลาจ้า แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลเนาะจ้า จากนั้นเราก็ ผัดให้เครื่องปรุงกับวัตถุดิบเข้ากันดีเนาะจ้า เอาล่ะจ้าท่านผู้ชมนี่ก็คือหน้าตาไส้ปอเปี๊ยะของนางจูนเนาะจ้า จากนั้นเราก็ พักไส้ไว้ให้เย็นแล้วเราก็ ค่อยนำไปห่อแผ่นปอเปี๊ยะกันเนาะจ้า เดี๋ยวนางจูนก็ ขอนำ ไส้ที่ผัด ไว้นี่พักไว้ให้เย็นก่อน เดี๋ยวในระหว่างที่รอไส้เย็นเราก็ มาเฮ็ดน้ำจิ้มรอกันเลยจ้า เอาล่ะจ้าท่านผู้ชม ขั้นตอนต่อไปเราก็ มาเฮ็ด น้ำจิ้มปอเปี๊ยะของเรากันเนาะจ้า เราก็ ใส่ถั่วดินคั่วลงไปตำเนาะจ้า ก็ ตำพอมันแตกๆนิดหน่อยเนาะจ้า ในระหว่างที่รอ ตำถั่วดินเนาะจ้า นางจูนก็ขอฝากช่องน้อยๆช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นางจูนนำแหน่เด้อจ้า เอาล่ะจ้าท่านผู้ชม นางจูนก็จะตำถั่วดินประมาณนี้เนาะจ้า จากนั้นเราก็ ไปเฮ็ดขั้นตอนต่อไปกันเลยจ้า ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำน้ำจิ้มไก่เนาะจ้า เทลงไปในถ้วยเลยจ้า เป็นน้ำจิ้มไก่ยี่ห้ออิหยังก็ได้เนาะจ้า ท่านผู้ชมคิดว่ายี่ห้อใดมันแซ่บก็ใส่ยี่ห้อนั้นได้เลยเนาะจ้า พอเราใส่น้ำจิ้มไก่ลงไปในถ้วยแล้วเราก็ตักถั่วดินที่เราตำไว้เนาะจ้า ใส่ลงไปกับน้ำจิ้มเลยจ้า
Okay.
จากนั้นก็ตกแต่งให้สวยงามนิดหน่อยจ้า แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเนาะจ้า น้ำจิ้มปอเปี๊ยะของเรา จากนั้นเราก็ไปเริ่มห่อปอเปี๊ยะของเรากันเลยดีกว่าจ้า เอาล่ะจ้าท่านผู้ชมตอนนี้ไส้ที่เราผัดไว้ก็เย็นแล้วเนาะจ้า เราก็จะมาเริ่ม ห่อปอเปี๊ยะของเรากันเลยเนาะจ้า นางจูนก็จะนำแผ่นปอเปี๊ยะนี่ ไปจุ่มน้ำก่อนเนาะจ้า เพราะว่ามันเป็นแผ่นปอเปี๊ยะสดเนาะจ้า จากนั้นเราก็ตักไส้ใส่เลยจ้า ไส้นี่เราก็ใส่พอประมาณเนาะจ้า เพราะว่าถ้าเราใส่หลายเกินไปนี่มันจะห่อยากเนาะจ้า เพราะว่ามันจะเปียดออกทางข้างเนาะจ้า บุ๋ย เป็ดพะนะ อะไรคือเป็ด เอาละจ้า พอเราตักไส้ใส่แผ่นปอเปี๊ยะแล้วเราก็พันพันแล้วก็พับหัวพับท้ายแล้วก็จะได้ชิ้นปอเปี๊ยะประมาณนี้เนาะจ้า เราก็มาเบิ่งอีกชิ้นเนาะจ้าว่าห่อแบบใดเนาะจ้า ตักไส้ใส่แล้วก็เขี่ยไส้ไปไว้ตรงท้ายท้ายเนาะจ้า จากนั้นเราก็พับเข้ามาทบหนึ่งเนาะจ้า พอพับเข้ามาทบหนึ่งแล้วเราก็พับข้างข้างเข้าเนาะจ้า ทั้งสองข้างเลย จากนั้นเราก็พับไปจนกว่ามันจะสุดแผ่นปอเปี๊ยะเนาะจ้า ก็จะได้ชิ้นแบบนี้เนาะจ้า เดี๋ยวนางจูนก็ขอตัวไปห่อปอเปี๊ยะก่อนเนาะจ้า แล้วเราก็ค่อยมาเบิ่งตอนที่ห่อเสร็จแล้วเนาะจ้าว่าจะออกมาหน้าตาเป็นแบบใดเนาะจ้า เอาล่ะจ้าท่านผู้ชม ตอนนี้นางจูนก็ได้ห่อปอเปี๊ยะเสร็จแล้วเนาะจ้า จากนั้นก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้เนาะจ้า จากนั้นเราก็จะนำไปทอดให้กรอบเนาะจ้า
Okay.
ขั้นตอนนี้ก็จะใส่น้ำมันหลายแหน่จักหน่อยเนาะจ้า เพราะว่าถ้าน้ำมันน้อยเกินไปนี่มันก็จะเฮ็ดให้ปอเปี๊ยะของเรานี่มันสุกบ่ทั่วถึงแล้วมันก็จะไหม้ก่อนเนาะจ้า พอใส่น้ำมันลงไปแล้วเราก็รอให้น้ำมันเดือดเนาะจ้า เราจั่งนำปอเปี๊ยะของเราลงไปทอดเนาะจ้า ถ้าน้ำมันบ่เดือดนี่มันอาจจะเฮ็ดให้ปอเปี๊ยะติดกระทะได้เนาะจ้า จากนั้นก็ต้องรอให้น้ำมันมันเดือดก่อนเนาะจ้า
Okay.
เอาละจ้าท่านผู้ชม ตอนนี้น้ำมันของนางจูนก็เริ่มเดือดหรือว่าเริ่มร้อนแล้วเนาะจ้า จากนั้นเราก็จะนำปอเปี๊ยะลงไปทอดเลยจ้า ก็ค่อยค่อยนำลงไปทีละชิ้นเนาะจ้า เพราะว่าถ้าใส่ลงไปหลายนี่ปอเปี๊ยะมันจะติดกันเนาะจ้า ก็ค่อยค่อยใส่ลงไปเนาะจ้า เราก็จะทอดจนกว่าปอเปี๊ยะมันจะกรอบเนาะจ้า ถ้าปอเปี๊ยะกรอบก็สามารถตักขึ้นได้เลยเนาะจ้า เอาล่ะจ้าท่านผู้ชม เราก็สังเกตเบิ่งแผ่นปอเปี๊ยะมันจะพองเนาะจ้า ถ้ามันพองได้ที่แล้วเราก็สามารถกลับด้านได้เลยเนาะจ้า มันก็จะพองประมาณนี้เนาะจ้า ท่านผู้ชมก็ลองสังเกตเบิ่งเนาะจ้า ถ้ามันพองประมาณนี้แล้วเราก็กลับด้านทอดได้เลยเนาะจ้า เดี๋ยวนางจูนก็ขอตัวไปทอดปอเปี๊ยะก่อนเนาะจ้า เดี๋ยวเราก็ค่อยมาเบิ่งตอนที่มันทอดเสร็จแล้วเนาะจ้า ว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นแบบใดเนาะจ้า จั่งใดนางจูนก็ขอฝากช่องน้อยๆช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นางจูนนำแหน่เด้อจ้า เดี๋ยวเราก็ค่อยมาเบิ่งตอนที่ทอดปอเปี๊ยะเสร็จแล้วเนาะจ้า ว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นแบบใดเนาะจ้า นี่ก็คือหน้าตาปอเปี๊ยะทอดของนางจูนเนาะจ้า เฮ็ดกินก็ได้เฮ็ดขายก็ดีจ้า รสชาตินี่ก็ถือว่าแซ่บขั้นหนึ่งอยู่นะจ้า ท่านผู้ชมก็ลองไปเฮ็ดตามเบิ่งเนาะจ้า เฮ็ดง่ายๆ ขั้นตอนก็บ่ยุ่งยาก วัตถุดิบก็หาง่ายๆจ้า คลิปนี้นางจูนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า